สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมและคณะธาตุลมนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนนะคะพฤศจิกายนนะคะปี 2563 นี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการอ่าน energy โดยรวมนะคะพลังงานโดยรวมนะพฤศจิกายนนะคะดูได้ทุกสถานะค่ะคนโสดคนคุยนะคะคนมีคู่นะก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะธาตุลมก็จะมีกุมตุลเมถุนนะคะ พลังงานนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ มี6ดาบมีไพ่1ดาบเข้ามาแล้วนะคะเอาเท่าที่ทนไหวนะสำหรับคนธาตุลมนะคะถ้าเป็นเรื่องที่คุณกำลังประสบปัญหากับความรู้สึกของตัวเองอยู่ตอนนี้ที่มีต่อใครสักคนนะคะเอาเท่าที่เราทนไหวไม่ต้องฝืนนะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ สิ่งที่เราควรทำก็คือการยอมรับนะคะแล้วก็มองเห็นตามความเป็นจริงนะคะเอาความรู้สึกของเราการกระทำของเขานะคะมันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนแล้วโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบจากปากของเขาหรอกนะคะยังมีคนอีกคนนึงนะที่ เขาเป็นห่วงคุณหรือว่าเขารักคุณจริงๆนะคะสำหรับธาตุลมช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในอาการของคนที่ กำลัง รักษานะคะหรือเยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะเนี่ยเหมือนคุณพยายามที่จะ move on ออกจากใครคนนั้น ใครที่ทำให้คุณประสบปัญหา นะคะเกี่ยวกับความรู้สึกมาตลอดเวลาทำให้คุณไม่สบายใจนะคุณอาจจะพยายามไม่ให้ตัวเองนั้นหันกลับไปมองนะคะในอดีตเก่าๆนะคะเบื้องหลังที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปยังมีอีกคนนึงนะคะ The Lover เข้ามาเนี่ย อาจจะมีอีกคนนึงที่คุณเพิ่งพบเจอหรือเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วก็ได้ที่เขายังเป็นห่วงคุณอยู่นะ คนคนนี้นะคะเข้ามานะคะในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวก็ได้นะธาตุลมนะคะแต่คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาคนนั้นนะแต่โดยรวมแล้วอะค่ะถ้าคุณนะคะลองเปิดโอกาสนะดูบ้างนะคะคุณจะมองเห็นว่าใครรักคุณนะคะแล้วคุณจะมองเห็นว่าใครที่ให้คุณค่านะคะในตัวของคุณฉะนั้นคุณต้องกลับมารักตัวเองนะ The Moon 5ถ้วยนะคะแล้วก็มีไพ่3ดาบเข้ามานะคะ ใครก็ตามอะค่ะที่ทำให้คุณเสียใจที่ทำให้คุณร้องไห้เนี่ยหรือบุคคลที่ทำร้ายนะคะความรู้สึกของคุณเนี่ยเราจะไปจมอยู่กับสิ่งนั้นเพื่ออะไรอะนะ จักรวาลนะคะนะให้คุณเกิดมาหาความสุขให้กับตัวเองนะคะไม่ให้ คุณจมนะอยู่กับความทุกข์นะที่ใครสักคนเอานำมาให้เขาอะให้เราอะอย่าเอาความทุกข์ตรงนั้นมาเป็นภาระของเราเลยนะมีคนอีกคนนึงกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า แต่คุณอาจจะที่ผ่านมาคุณอาจจะมองข้ามเขามาโดยตลอดก็ได้อะค่ะแต่วันนี้คุณต้องมองเห็นเขาแล้วล่ะ นะเพราะว่าคนนี้นั่นแหละนะที่เข้ามานะคะ แล้วเป็นผู้ให้มากกว่าที่คุณให้อีกคนไปแล้วคุณไม่ได้อะไรนะ คุณต้องมองเห็นความสำคัญนะคะกับคนที่เขารักคุณ คนที่เขาอยากให้คุณนะคะผ่านเรื่องราวแบบนี้ไปได้อะนะลองเปิดใจดูนะมันมีโอกาสนะคะแต่ถ้าเป็นพลังงานเก่าๆกลับเข้ามา วนเวียนกลับเข้ามาแล้วคุณรู้ว่า เรื่องราวนั้นมันจะดำเนินไปอย่างไงมันจะมีความเหมือนเดิมเข้ามานะคะสี่ถ้วยเนี่ยอะไรที่มันเป็นเรื่องราวเดิมๆที่คุณผ่านโอกาสอะไรที่คุณให้แล้วคุณไปเจอประสบพบเจอกับปัญหาเดิมๆถามหน่อยว่าเราจะเข้าไปอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆทำไมอ่ะในขณะที่เราก็สามารถพยากรณ์ได้แล้วอะค่ะว่าเขากลับเข้ามาแล้วเขาจะทำอะไรให้เรา ถ้าคุณนะคะเจอกับเหตุการณ์เรื่องราวซ้ำๆเพียงแค่ 2-3 ครั้งมันก็พอแล้วมั้งที่คุณควรจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้อะค่ะโอเคนะคะคนคนนี้ คนที่รอคุณอยู่นะคะข้างหน้าเขากำลัง อยากจะให้คุณนะกลับมารักตัวเองก่อนนะ นะคะมันเหมือนกับว่า ถ้าเป็นเรื่องราวในอดีตของคนธาตุลมนะหรือว่าพลังงาน energy เก่าๆนะเท่าที่กวางเห็นมันเหมือนกับว่าคุณเป็นผู้ให้เขาไปมากกว่าที่คุณจะได้รับอะไรกลับมาคุณอาจจะได้รับความเสียใจกลับมานะแต่ทั้งๆที่คุณอาจจะให้แต่สิ่งดีๆไปแต่กับอีกคนนึงอาจจะเป็นผู้ให้คุณให้ความปลอบโยนให้กำลังใจนะเราควรจะเอาเวลาตรงนี้ไปมองความสำคัญนะคะของคนที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นน่ะเราควรที่จะให้อะไรบางอย่างตอบแทนเขากลับไปบ้างในขณะที่เขาก็อยู่เคียงข้างเรามาตลอดในวันที่คุณเป็นทุกข์เนี่ยนะคุณต้องมองเห็นคนคนนี้ได้แล้วนะคะปล่อยผ่านไปค่ะใครก็ตามที่ไม่ให้ความสำคัญอะไรนะคะในตัวคุณใครก็ตามค่ะที่ไม่ปฏิบัติกับคุณนะอย่างที่คุณปฏิบัติกับเขาอย่าไปให้ค่ากับคนที่ทำให้เราเสียใจมากนักคุณต้องมามองอีกคนนึงอะถึงแม้เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขามากมายนะคะแต่เราก็ ไม่จำเป็นนะต้องมองข้ามคนคนหนึ่งที่เขาเห็นความสำคัญของเรามากกว่าอีกคนนึงนะ The Lover เข้ามานะคะ ความรู้สึกมันอาจจะเป็นเรื่องที่บังคับใจกันไม่ได้เนาะสองไม้เท้าเป็นความรู้สึกของคุณนะคะ ตัวเขาว่าได้เป็นไพ่ The Lover เข้ามาความรู้สึกของเขาอะนะที่มีต่อคุณ ช่วงนี้เขาอาจจะ ไม่มีเงื่อนไขอะไรกับคุณเลยนะเขาแค่อยากให้คุณสบายใจนะคะกลับมารักตัวเองให้เป็นในขณะที่มีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แต่คุณก็ต้องละวางอดีตให้ได้ก่อนนะคะคุณถึงจะมองเห็นอนาคตในความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาตอนนี้นะคนธาตุลมเอ๋ย ธาตุลมธาตุลมธาตุลมนะช่วงนี้นะคะคิดซะว่าที่เราผ่านมาเนี่ยมันฝันไปแค่นั้นเองนะคะ ความฝันนะคะคุณต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็อยู่กับความจริงนะคนธาตุลมบางคนยังจมปักอยู่เลยนะคะกับสิ่งที่ เราคาดหวังไว้และเราไม่ได้ในสิ่งที่เราหวังอ่ะเข้าใจไหมโอเคนะเดี๋ยวยังไงนะคะขออนุญาตเป็นไพ่ขยายหน่อยเนาะ คุณเจออะไรคะคนธาตุลมมีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาเนี่ยคืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ยห้าถ้วยมันคืออดีตของคุณน่ะมันคือสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วคุณ ไม่ได้สิ่งนั้นนะคะมันเป็นอะไรคะมันคือเรื่องราวเกี่ยวกับ มีไพ่ The Magician เข้ามา แล้วก็มีไพ่ The Empress คุณคาดหวังกับใครสักคนไว้มากๆแล้วคุณก็รักเขามากใช่ไหมคุณทุ่มเทอะไรให้เขาไปมากใช่ไหมเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับ แม้แต่น้ำใจกับใครสักคนที่เขาจะแสดงออกให้คุณกลับมาให้รู้สึกดีเลย มันเป็นอดีตของคุณค่ะที่มันผ่านมาแล้วนะคนธาตุลมบางคนอาจจะเจอเรื่องราวผ่านมาหมาดๆเลยหรือเปล่า คาดหวังไว้มากก็รักมากนะคะรักมากก็เจ็บมากนะคะแต่ก็มีอีกคนนึงอะค่ะอีกคนนึงพยายามที่จะเข้ามาค่ะเปลี่ยนนะคะเรื่องราวอดีตนี้ให้คุณนั้นน่ะอยู่กับปัจจุบันว่ามีอีกคนนึงที่เขาให้ความสำคัญกับคุณน่ะแต่ช่วงนี้อดีตเก่าๆธาตุลมจะตีกลับมาทำให้คุณคิด หนักมากเลยอะค่ะ เห็นไหมแสดงว่าคุณรักคนคนนี้มากคนที่ เขามองข้ามความสำคัญกับคุณไปในขณะที่ก็มีอีกคนนึงอะค่ะที่เห็นคุณสำคัญอยู่ตลอดเวลาคุณควรที่จะเปิดใจให้กับคนนี้ไหม อีกคนนึงอะค่ะลองดูไหมมันอาจจะมีอะไรดีขึ้นกว่าที่คุณจะ มัวมองคิดถึงอดีตนะคะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวลองดูซิ มีไพ่อะไรใครทำธาตุลมเสียใจเนี่ยใครทำธาตุลมของแม่หมอเสียใจเนี่ย ขอไพ่ขยายเป็น2ไม้เท้าหน่อยคุณก็มองอนาคตนะเนี่ยมองที่จะ move on ไปข้างหน้าเหมือนกัน พยายามจะผลักดันตัวเองอะค่ะให้เดินออกไปจุดจุดหนึ่งจุดที่มันไม่ชัดเจนจุดที่มันคลุมเครือจุด ในความรู้สึกที่มันหม่นหมองอะคุณกำลังจะผลักตัวเองออกไปอาจจะมีคนนี้ค่ะเข้ามาดึงคุณนะ แต่คุณอะจะยื่นมือให้เขาดึงหรือเปล่าเนี่ยมันอีกเรื่องนึงขอไพ่ขยาย2ไม้เท้าค่ะ2ไม้เท้ามาบอกอะไรไม่ต้องลังเลแล้วค่ะธาตุลม1ไม้เท้าเข้ามาเห็นไหม นี่1ไม้เท้านะคะมีคนนึงพยายามจะดึงคุณนะคะให้ออกจากจุดนี้นะ1ไม้เท้าอ่ะ โอกาสใหม่ก็มี judgment เข้ามาให้เขาดึงคุณไปเถอะนะ judgment คนที่ให้ความสำคัญกับคุณอ่ะคุณลอง เปิดใจนะคะยอมรับนะยื่นมือให้เขาประคองคุณดูนะแล้วทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้นะสิ่งที่มันค้างๆอยู่ในใจนะคะหรืออะไรก็ตามที่มันเก่าๆที่มันเป็นอะไรลบๆอะนะเทมันทิ้งไปเถอะนะให้คนคนนี้นะคะเขาได้มีโอกาสเข้ามานะแสดงออกนะถึงความห่วงใยบ้างอะก็ดีนะธาตุลมอะค่ะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลา ที่คุณสวิงกับอารมณ์ตัวเองอะอาจจะเป็นช่วงเวลาของความสับสน เหมือนกับว่าอดีตมันก็ยังอยู่สิ่งที่คุณมันอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นก็ได้นะในความสัมพันธ์นี้ในขณะที่มีอีกคนนึงพยายามที่จะเข้ามาประคอง มันไม่ได้แปลว่าคุณผิดหวังจากอีกคนนึงแล้วไม่มีใครเข้ามานะอีกคนนึงจะเข้ามารับคุณทันทีอะ แต่มันอยู่ที่คุณอะคุณพร้อมจะยื่นมือให้เขาไหมล่ะนะ judgment มันเข้ามาแล้วนะคะไพ่บอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปนะเนี่ย judgment เนี่ย โอเคค่ะประคองอารมณ์ตัวเองให้ดีนะธาตุลมช่วงนี้นะคะขอไพ่ขยาย The Lover หน่อยสิ The Lover ค่ะขอเป็นพลังงาน เก่าใหม่ค่ะ ขอไพ่ The Lover หน่อยสิ มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาการเริ่มต้นใหม่ได้เวลาพิสูจน์ตามหารักแท้กับอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่เก่าๆแล้วคุณให้โอกาสมาซ้ำๆซากๆนะคะแล้วคุณ ไม่ได้เห็นนะคะในจุดของการเปลี่ยนแปลงอย่าไปเชื่ออะไรนะคะว่าโอกาสที่คุณให้เขาไปเขาจะเปลี่ยนได้ นะมันไม่ง่ายนะเราให้ไปนะเราดูทุกๆครั้งนะที่ให้ไปเขาเปลี่ยนได้ไหมกวางบอกแล้วไงโอกาสของเราไม่จำเป็นต้องมีให้แบบสิ้นเปลืองนะคะให้เพียงแค่ครั้งสองครั้งนะคะมันก็เกินพอแล้วในความรู้สึกของเรานะอย่าให้โดนทำร้ายจนเรา นะคะไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะ เด็กเหรียญเนี่ย The Sun เนี่ยมุ่งหน้าหาสิ่งใหม่ค่ะจักรวาลเปิดโอกาสนะจักรวาลนะคะอาจจะเหวี่ยงคนคนนี้เข้ามาช่วยคุณก็ได้ มาช่วยรับคุณ ต่อจากความเสียใจที่คุณเจอแล้วมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาและจักรวาลก็ให้คุณเลือกด้วยนะว่าคุณจะเลือกย้อนกลับไปหาในสิ่งที่คุณที่เคยทำให้คุณเสียใจแล้วคุณจะต้องรออยู่ในจุดจุดหนึ่งให้เขาปรับปรุงตัวหรือว่าคุณจะเปิดโอกาสให้อีกคนนึงเนี่ยที่พร้อมประคองคุณอยู่เนี่ยเด็กเหรียญเดอะซันมานะจ๊ะ ฉะนั้นคุณมีสิทธิ์เลือกนะว่าคุณจะเลือกอะไรเนี่ยความสุขที่แท้จริงนะคะกับรอใครสักคนนึงนะให้เขาแก้ไขตัวเองเนี่ยเราสามารถ นะเลือกได้เลยค่ะคุณมีโอกาสได้เลือกนะแต่เราก็ต้องเลือกให้ถูกแล้วอยู่กับความจริงนะ ขอไพ่ขยาย4ถ้วยค่ะ4ถ้วยมาบอกอะไรคะสำหรับ คนธาตุลม เหนื่อย รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นะกับการที่คนคนหนึ่ง นะคะเข้ามาขอโอกาสจากคุณเนี่ย4ถ้วยค่ะมีไพ่ Justice เข้ามา คุณรู้ว่าคุณต้องเลือกอะไร คุณรู้นะว่าคุณต้อง ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ถึงเวลาที่จะต้องเด็ดขาด นะธาตุลมบางคนอาจจะยังไม่ค่อยกล้านำมันมาใช้นะคะ ถ้าสมมุติคุณยังเขาเรียกอะไรยังไม่หมดรักใครสักคนหนึ่งอ่ะคุณจะไม่เอาความเด็ดขาดนะคะ มาใช้ กับใครสักคนแน่นอนเชื่อดิ เพราะความรักนะคะ มันค้ำคอเราอยู่ Justice ไพ่บอกว่าถึงเวลาที่จะต้อง เด็ดขาดแล้วไหม จะทำร้ายตัวเองทำไม ประมาณนี้นะคะ เด็กถือถ้วยเข้ามามันชัดเจนแล้วค่ะ ไม่ต้องไปรอคำตอบอะไร ไพ่บอกว่าคำตอบจากปากฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เท่ากับคำตอบการกระทำของเขาคนนั้นนะเขาทำสิ่งใดนั่นแหละคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด เพียงแค่บางคนนะคะ อาจจะยืนในจุดที่มันคลุมเครือหรือยอมอยู่ในจุดที่มันคลุมเครือ ในขณะที่เขาไม่พูดอะไรเลยนิ่งๆนะ เพราะเราอาจจะยังไม่ยอมรับความจริงจากสิ่งที่เขาทำใส่เรา ประมาณนี้นะคะไพ่บอกมันชัดเจนจากการกระทำแล้วนะคะ ให้เก็บทุกโอกาสที่คุณให้เนี่ย คุณดูซิว่าทุกครั้งเนี่ยที่คุณให้โอกาสเขาไปนะคะเขารักษาโอกาสนั้นของคุณเอาไว้เพื่อที่จะไปต่อเติมให้มันดีกว่านี้ไหม ถ้าสมมุติว่าคุณให้โอกาสไปหลายครั้งแล้วมันเจอเหตุการณ์เดิมๆ แล้วเขาไม่ได้เอาไปต่อให้มันดีขึ้น อันนี้เราต้องพิจารณาด้วยตัวเองแล้วว่าเราควรไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือควรที่จะเลือกที่จะไปป้ายหน้าดีกว่า พิจารณาเอาเองนะจ๊ะสำหรับคนธาตุลม ทีนี้นะคะ จบแล้วนะสำหรับคนคุยนะคะ แล้วก็คนมีคู่ด้วยนะ ก็จะเป็นเรื่องปัญหาขึ้นมานะคะ ใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะจ๊ะ ขอไพ่นะคะ ในแง่มุมของคนโสด ธาตุลมสิ กุมตุลเมถุน ธาตุลมธาตุลมกุมตุลเมถุน ในแง่มุมของคนโสดค่ะ คนโสดเป็นไงบ้าง ความรัก นะคะ สุภาษิตเขาบอกว่า ถ้าคานของเรานะคะ เป็นทองคำนะคะ ไม่ต้องมีความรักเราก็อยู่ได้นะคะ ขอให้มันเป็นทองคำก็พอ ใช่ไหม ขอ energy คนโสดให้กับธาตุลมหน่อยสิ กุมตุลเมถุนค่ะ5ใบ อ่ะราชินีเหรียญเข้ามาโอเคเป็นทองคำจริงๆด้วยนะสำหรับคนโสดนะกุมตุลเมถุนนะคะ รักตัวเองได้มากพอเปย์ตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะสำหรับกุมตุลเมถุนนะคะเป็นคนที่มีอยู่ดำรงด้วยเสน่ห์นะราชินีเหรียญเนี่ยใครเห็นใครก็รักนะคะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีหรือคุณอาจจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ไปต่อสิ หวงแหนนะในสิ่งที่ตัวเองมีด้วยนะราชินีเหรียญเนี่ยแล้วก็หวงความเป็นตัวเองนะคะมีไพ่ราชาไม้เท้าเข้ามา ช่วงนี้ หนุ่มเล็กหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่นะคะเข้ามาตอมคุณเยอะมากเลยนะทั้งชายหญิงเพศเดียวกันอะไรก็แล้วแต่นะราชาไม้เท้าเข้ามาเนี่ยเพราะว่าความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแต่ก็ต้องดูดีๆนะคะธาตุลมนะเป็นคนที่อาจจะมีทรัพย์มากในตอนนี้นะคะเราก็ต้องดูดีๆว่าคนที่เข้ามาเนี้ยนะเขาตาวาวในสิ่งที่เรามีหรือเปล่านะคะหรือว่าเขาเข้ามานะคะด้วยจิตวิญญาณของเราจริงๆคัดกรองดีๆนะจ๊ะธาตุลม อีก3ใบ อาจจะมีคนธาตุดินธาตุไฟเข้ามานะคะลืมพูดเลยธาตุดินก็จะมีมังกรพฤษภกันนะคะธาตุไฟนะคะก็จะมีชาว เมษสิงห์ธนูโอเคมีไพ่เดอะมูนเข้ามานะคะ ช่วงนี้นะคะให้ระวังบรรยากาศที่เราอยู่ด้วยนะ คนที่เข้ามาจีบอะไรประมาณนี้มีเข้ามานะจะมีเข้ามาค่ะนะแต่เราก็อย่าไปลุ่มหลงนะคะในบรรยากาศนั้นนะให้มองตามความเป็นจริงนะบางคนก็อาจจะมาโอเวอร์ มากมายก่ายกองเลยแต่ด้วยคนธาตุลมนะคะคุณเป็นคนที่หาได้ทุกอย่างคุณอาจจะไม่ต้องการนะคะในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วก็ได้นะถ้าเขานำบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีอยู่แล้วมาให้คุณนะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามี passion อะไรมากมาย ขออีก2ใบค่ะ มีไพ่5เหรียญเข้ามา มีคนตามมานะคะมีคนตาม follow มี FC เข้ามานะคนธาตุลม5เหรียญเนี่ย มีหัวกระไดไม่ได้แห้งแล้วก็มีไพ่6ดาบเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณอาจจะแบบ อาจจะยังไม่พร้อมให้ใครมาลงเรือลำเดียวแบบคุณยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมนะเพราะว่าอะไรก็ตามนะคะที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นภาระต่อความรู้สึก คุณก็คงจะ ยังไม่เลือกใครในตอนนี้นะคนโสดนะตอนนี้เลือกตัวเอง <laughs> เลือกความเป็นตัวเองก็ได้ค่ะคุณอาจจะพอใจนะคะในสิ่งที่ตัวเองเป็นแบบนี้หรือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมียังไม่พร้อมที่จะแบ่งปันไงยังไม่พร้อมที่จะแบ่งปันความรักให้ใครนะเนี่ย คุณอาจจะรอนะคะหวงแหนสิ่งนี้รอคนที่เหมาะสมหรือรอคนที่คู่ควรรอคนที่มีศีลเสมอคุณก็ได้ค่ะไก่กาอาราเล่นะหรือว่าเข้ามาคุยนะคั่นเวลานะคะเพื่อที่จะทวงความเหงาไปวันๆแบบนี้นะน่าจะไม่ใช่ธาตุลมแล้วล่ะ ธาตุลมคงไม่เอาอ่ะดูท่าแล้วอ่ะนะโอเคค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็น่าจะมีคนใครสักคนนะคะที่ มีอะไรนะคะมากกว่านี้ที่คุณไม่มีนะเข้ามาเติมเต็มให้คุณแต่เพียงแค่ว่าช่วงจังหวะเวลานี้นะคะอาจจะยังไม่ใช่นะสำหรับคนธาตุลม ทีนี้ กวางขอ เดือนพฤศจิกายนค่ะ รูปแบบ ของคนที่จะเข้ามาถ้าสมมติจะมีความรักครั้งต่อไปมีคนจะเข้ามาเนี่ย จะเป็นยังไงคะคนธาตุลม มีใครเข้ามามีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามานะคะ คนหน้าตาหล่อเหลานะคะคนหน้าตาดีนะคะจะเข้ามานะสุภาพอ่อนโยนนะคะ แต่งตัวดีนะผู้ชายผู้หญิงก็ได้ค่ะอัศวินถ้วยเนี่ย จะเข้ามานะคะมีไพ่8ไม้เท้าเข้ามาเขาอาจจะมาชอบคุณแบบกระทันหัน ทันด่วนทันใจนะคะ พยายามเข้ามาในรูปแบบของการที่เขานำเสนอแต่ในด้านดีๆให้คุณเห็น นะฉะนั้นนะคะถ้าเขานำเสนอด้านดีๆให้คุณเห็นคุณก็อย่าลืมมองข้อเสียของเขาด้วยนะคะเพราะว่าเหรียญมี2ด้านนะคะฉะนั้นนะคะก็ต้องให้ระวังนะ ความโรแมนติกเย้ายวนนะคะ บันเทิงใจไว้ให้ดีๆนะอย่าไปเคลิบเคลิ้มนะคะฉะนั้นก็ดูไปก่อนนะประมาณว่าเขานำสิ่งใดมาให้เราเราก็รับไว้ด้วยสีน้ำใจของเขานะแต่ก็ไม่ได้แปลว่านะคะ จะมาแตะแขนเราได้แบบนี้ก็อย่าพึ่งนะจากคนธาตุลมนะขออีก3ใบค่ะ3ใบซิคนโสด มีไพ่ Tower เข้ามานะคะ ดูจากความอดทนของเขาเขาอาจจะให้คุณอาจจะเจอสายเปย์อย่างนี้หรือเปล่าธาตุลมแบบเจอสายเปย์เข้ามาเปย์ให้คุณนะคะอาจจะเอาสิ่งของนู่นนี่นั่นเยอะแยะมาให้นะคะแต่อาจจะไม่ได้แตะแขน <laughs> ไม่สามารถเข้ามานะคะในระยะประชิดของเราได้นะ เราจะดูได้จากตัวเขาว่าเขาสามารถอดทนนะในเวลาของเราได้มากพอไหมนะแต่ส่วนใหญ่เข้ามาหาธาตุลมก็อาจจะเสียให้กับธาตุลมไปเยอะนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้นะในสิ่งที่เขาปรารถนานะในเชิงของเรื่องอารมณ์เซ็กอะไรแบบนี้น่าจะไม่ได้จากธาตุลมแน่นอนนะคะ ธาตุลมนะก็ต้องดูความจริงใจนะธาตุลมไม่ได้ดูจากสิ่งของค่ะดูจากจิตวิญญาณโดยแท้ อีก2ใบสิ มีอะไรอ่ะ มีไพ่7เหรียญเข้ามานะคะ หลายๆคนนะเนี่ยน่าจะหลายๆคนแล้วล่ะอาจจะเข้ามามีบทบาทต่อธาตุลมนะคะ อาจจะลงทุนกับธาตุลมไปเยอะแต่ธาตุลมก็อาจจะแบบไม่ได้ตอบสนองอะไรนะคะประมาณคุณไม่ได้ตอบสนองในลักษณะแบบพิเศษด้วยอ่ะหรือว่ารู้สึกว้าวอะค่ะอีกใบหนึ่งเนาะ แล้วก็มีไพ่3ถ้วยเข้ามาเปไปเยอะแต่ได้แค่พี่น้องจากธาตุลมหรือเปล่า3ถ้วยธาตุลมอาจจะประมาณว่าเดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อนอะไรประมาณนี้นะเพราะธาตุลมก็อาจจะยังแบบไม่ได้มี passion นะคะในเรื่องของความรักนะไว้เป็นหลักนะสำหรับคนโสดธาตุลมนะคะ โอเคนะมีคนเข้ามาเรื่อยๆค่ะยังมีเวลาอีกเยอะนะจ๊ะธาตุลมก็ประมาณนี้แหละนะประมาณว่า ถ้าเป็นในลักษณะของคนโสดแบบที่มีคนคุยนะสำหรับธาตุลมก็อาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆอ่ะแต่ยังไม่มีใครที่จะสามารถจะอยู่ในเวลาของคุณหรืออดทนในเวลาของคุณได้อะนะ อ่ะลงทุนไปเยอะนะคะกับธาตุลม อ่ะโอเคนะเดี๋ยวกวางจะขอไพ่ แนะนำให้คุณหน่อยซิกุมตุลเมถุน กุมตุลเมถุน กุมตุลเมถุนค่ะ มีไพ่10ดาบเข้ามานะจ๊ะธาตุลม มีอะไรต้องระวังเรื่องสุขภาพหรือเปล่าเนี่ยฮะ10ดาบนะคะอย่าประมาทในชีวิตนะคะไปไหนมาไหนเนี่ยระวังตัวเองด้วยนะจ๊ะ10ดาบมานะจ๊ะระวังป่วยนะ โอเคค่ะ มีไพ่สี่ไม้เท้าใช่อย่าหักโหมงานมากนะคะสี่ไม้เท้ามาพูดในเรื่องของการงานความสำเร็จของคุณ ให้ระวังไว้ให้ดีนะเนี่ยทำงานหนักหรือเปล่า มีไพ่อะไรอะจ๊ะ6ถ้วยเข้ามานะคะ ช่วงนี้อาจจะตระหนักคิด ตระหนักเห็นนะคะในอดีตถ้าเป็นในแง่มุมของความรักก็อาจจะมีคนรักเก่ากลับเข้ามานะคะในขณะที่คุณอาจจะมีอีกคนนึงอยู่แล้วก็ให้ระวังนะจ๊ะระวังนะเราก็ต้องชัดเจนไปเลยนะคะ ให้ระวังว่ามันจะซ้อนโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเนี่ยมีไพ่เด็กถือดาบเข้ามานะคะโอเคอีกใบหนึ่งสิ5ไม้เท้านะคะอาจจะมีพลังงานเก่าๆกลับเข้ามานะพยายามจะทำให้คุณสับสนบ้างนะ รู้สึกเหนื่อยบ้างนะที่ไม่ยอมไปสักทีอะไรประมาณนี้นะในขณะที่คุณอาจจะเลือกแล้วก็ได้นะคะคนธาตุลม ฉะนั้นความเด็ดขาดของคุณนั้นนะคะจะสามารถตัดสิ่งหนึ่งนะคะออกไปได้ด้วยการที่เราไม่ไปตบมือ นะไปพร้อมกับอีกคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณสูญเสีย balance ไปนะฉะนั้นชัดเจนกับตัวเองให้มากนะแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วย10ดาบ อย่าประมาทนะทำงานก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะคนธาตุลมนะจ๊ะ โอเคนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆนะที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ